สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามบทที่เจ็ดการคูณ วันนี้คุณครูจะพาชมวิธีการสอนนะครับ ในห้องเรียนนะครับเรื่องการหาผลคูณของจำนวนสองหลักกับสองหลักนะครับ จัดทำโดยคุณครูสันติชัยสอนสุขเจริญโรงเรียนวัดประชารังสรรค์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวคุณครูพาไปชมนะครับคลิปการสอนนะครับ ในห้องเรียนนะครับเดี๋ยวนักเรียนไปชมกันเลยครับ
อ่าสวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าวันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับนะเรื่องการหาผลคูณจำนวนสองหลักกับสองหลักนะครับนะนักเรียนเปิดหน้าสองร้อยสี่สิบห้านะครับนะครับดูตัวอย่างนะดูตัวอย่างเลยนะครับ โจทย์บอกว่าอะไรนักเรียน โจทย์บอกว่าสิบ
สิบคูณสา
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ม
สิบสอง คูณด้วยสิบเท่ากับ
สิบ กรอง
อ่าวิธีทำ
วิธีท
นะ การคูณสองหลักเนี่ยมันจะมีการคูณอยู่สองวิธีสองแบบนะครับเมื่อเจอเลข อ่าที่ลงท้ายด้วยศูนย์ นะเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะแต่ครูจะ ทำการคูณ แบบที่หนึ่งให้ดูก่อนนะครับแบบที่หนึ่งนะครับอ่าตั้งสิบสอง คูณด้วยสิบ ตั้งหลักให้ตรงกัน ศูนย์คูณอะไรก็ได้ อ่าศูนย์คูณสองได้ศูนย์ สองคูณหนึ่งได้
ได้ สอง
ศูนย์คูณหนึ่งได้
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์คูณอะไรก็ก็ได้ศูนย์ถูกไหมครับนะ หนึ่งคูณสองได้ เราคูณศูนย์ไปแล้วศูนย์คูณไปแล้วต่อไปก็ต้องกระเถิบเป็นหลักสิบใช่ไหมครับ
สองได้
นะต้องกระเถิบมาข้างหน้าไปคูณหลักสิบแต่หนึ่งตัวนี้ต้องมาคูณหลัก หลักสิบตัวนี้หรือมาคูณหลักหน่วยก่อน
คูณหลักหน่วยก่อน
อ่าต้องมาคูณหลักหน่วยก่อนนะครับหนึ่งคูณสองได้
สอ
สองเขียนตรงไหนเขียนตรงหลักหน่วยหรือหลักสิบ
ง หลักหน่วย
หลักหน่วยหรือหลักสิบ
หลักหน่ วย
หลักหน่วยผิดต้องมาเขียนที่หลักสิบนะเพราะเราเอาอะไรเอาหลักสิบไปคูณหลักหน่วยถูกไหม
เออมันตรง ใช่ค่ะ
เวลาเขียนนี่ต้องให้ตรงกับตัวที่คูณนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าหนึ่งคูณสองนักเรียนก็ต้องได้สอง ไม่มาเขียนสองตรงนี้นะไม่ได้มาเขียนสองตรงนี้นะตรงนี้ผิดเลย นะครับให้มาเขียน อ่าในหลักสิบ ต่อไปสองคูณหนึ่งได้เท่าไหร่
สองคูณหนึ่งได้สอง
เอ้ยหนึ่งคูณหนึ่งได้เท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งเอาไว้หลักสิบหรือหลักร้อย
หลักร้อย
ให้เถิบมาให้เป็นหลักร้อยนะครับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง นี่คือคำตอบศูนย์นะครับให้ดึงลงมาศูนย์ สองคูณบวกศูนย์ได้
ศูนย์
สองบวกศูนย์ได้
สอง
เออสองไม่ใช่ศูนย์นะครับหนึ่งตัวนี้ให้ดึงลงมาเลยไม่มีตัวบวกดังนั้นคำตอบคือ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบตอบ
ชิ้น ไม่และ
หนึ่งร้อยยี่สิบอ่าตอนนี้
มันมีชิ้นด้วยนะ ไม่มี
นี่คือวิธีที่หนึ่ง นะครับนะวิธีที่หนึ่ง อ่า
ไปเรื่องของโอ้ ทำทำ
อ่ามาดูวิธีที่สอง
วิธีที่สอง แถวละสิบเดิม
อ่า เลขเดียวกันเลย นะครับอันนี้สิบสองคูณสิบเท่ากับ
สิบสอง
อ่าเท่ากันเลยนะครับตั้งสิบสอง นะ สิบไว้ไหนสิบไม่มาตรงนะนักเรียน สิบเถิบมาเลย นะครับใส่ศูนย์ด้านนอกแล้วทำคูณกัน ถามว่าทำไม คูณแบบนี้ นะ เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะว่าศูนย์มันไม่มีค่าถูกไหม ไม่มีค่าเพราะว่าคูณอะไรมันก็ได้ศูนย์ ให้นักเรียนดึงลงมาเลย ศูนย์ หนึ่งคูณสองได้
สอง
สอง หนึ่งคูณหนึ่งได้
หนึ่ง
หนึ่ง เสร็จแล้ว
นี่ง่ายกว่าเยอะเลย
คำตอบเดียวกันไหม
เดียวกัน
คำตอบเดียวกันไหม
เดียวกันแค่วิธีไม่เหมือนกัน
ตอบ ตอบ
ง่ายกว่าเยอะ
หนึ่งร้อย ยี่สิบ คำตอบเดียวกัน นะครับแต่เป็นการคูณ อีกวิธีหนึ่งที่เราตัดศูนย์เนี่ยไม่ต้องไปคูณกับเขาเพราะว่าศูนย์เนี่ยพอไปคูณตัวอะไรก็ได้ศูนย์ถูกไหมครับแต่ถ้านักเรียนตั้งวิธีคูณนะครับก็คือ อ่า ศูนย์ต้องใส่ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ศูนย์เพราะว่ามันจะได้ตรงหลักนะครับมันจะได้ตรงหลักกัน นะหรือถ้าเป็นหลักสิบอย่างเงี้ย อ่าอย่างที่เขาบอกให้ตัดบอกตัดศูนย์ออกไปก่อน นะ สิบสองคูณหนึ่ง นะครับ แล้วค่อยไปเติมศูนย์ สอง หนึ่งสองปุ๊บแล้วค่อยไปเติมศูนย์
สอง ก็ได้สิบสอง
แต่ก็มีค่าเหมือนกันแบบนี้ นะครับ อ่ะ นักเรียนดูโจทย์นะครับดูโจทย์ต่อ นะข้อที่หนึ่งเห็นไหม สิบคูณอะไร
สิบสาม
สิบคูณสิบสาม อ่า สิบคูณสิบสามเท่ากับ
สอง
นักเรียนตั้งยังไงนักเรียนจะเอาสิบสาม ให้เอาสิบตั้งแล้วคูณด้วยสิบสาม ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เพราะว่ามันน้อยเกินไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเป็นสองหลักนะครับนะ
ต้องหนึ่ง
คูณได้เลยถ้าเป็นสองหลักคูณได้เลย
อ๋อ
ถามว่าคูณได้ไงสามคูณศูนย์ได้
ศูนย์
ศูนย์ สามคูณหนึ่งได้
สาม
สาม หนึ่งคูณศูนย์ได้
ศู
ศูนย์
นย์
หนึ่งคูณหนึ่งได้
หนึ่ง
หนึ่ง คำตอบคือหนึ่งร้อยสามสิบ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าสลับดูซินะครับสลับดู เอาสิบสามขึ้นคูณด้วย อ่ะแบบนี้ก็ได้อ่ะคูณด้วยสิบ ดึงศูนย์ลงมาเลย ถูกไหม หนึ่งคูณสามได้
สาม
หนึ่งคูณหนึ่งได้
หนึ่ง
คำตอบเดียวกันไหม
เดียวกั
ดังนั้นถ้าเป็นคูณหลักสองหลักเหมือนกันหรือสามหลักคูณสามหลักเหมือนกันหนึ่งหลักคูณหนึ่งหลักเหมือนกันนะครับจะไว้ข้างล่างข้างบนก็ได้หรือตามโจทย์เอาสิบคูณสิบสามหรือสิบสามคูณสิบได้เลยนะครับจะแบบไหนก็ได้
น
นะคำตอบมาเป็นไงเหมือนกันหมดนะครับถ้าเป็นบวกนะครับเป็นบวกนักเรียนจะใส่หลักจะใส่อ่า หลักไหนเนี่ยหรือโจทย์ไหนเนี่ยที่มีจำนวนมากน้อยเนี่ยไว้ล่างไว้บนได้หมด แต่ถ้าเป็นลบไม่ได้ต้องเอาจำนวนน้อยไว้ล่าง หรือถ้าเป็นการคูณถ้ามีหลักน้อยกว่าเช่น หนึ่งหลักคูณสองหลักหรือหนึ่งหนึ่งหลักคูณสามหลักเนี่ยนักเรียนจะต้องเอาหนึ่งหลักเนี่ยมาเป็นตัวคูณนะ นะครับไปคูณกับสามร้อยสิบอย่างเงี้ยนะครับ นะโอเคเข้าใจไหมครับนักเรียน
ใช่ค่ะ
อ่าเข้าใจ นะ อันนี้ อ่ามีโจทย์นะครับมีโจทย์ใหม่ นะครับมีโจทย์ใหม่ก็คือ เมื่อกี้ตรงกับเลขสิบ ถ้าสิบคูณกับอะไรนะครับสมมุติว่าวอล์กเอาสิบห้าคูณสิบ สิบเจ็ดคูณสิบ เท่ากับ แปดสิบเจ็ดคูณสิบ นักเรียนหาคำตอบได้ไหมถ้ามองด้วยตาเปล่า นะอ่ะถ้านักเรียนตัดศูนย์ตัวนี้ทิ้งออกไป ตัดศูนย์ทิ้งไปก่อนยังไม่ใส่เดี๋ยวค่อยไปใส่ที่หลัง นะครับ หนึ่งคูณสิบห้าได้เท่าไหร่
สิบห้า
อ่ะสิบห้า นะหนึ่งคูณสิบเจ็ดได้เท่าไหร่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด หนึ่งคูณแปดสิบเจ็ดได้เท่าไหร่
แปดสิบเจ็ด
เท่าไหร่นะ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด ตอนนี้นักเรียนเติมศูนย์ได้แล้วที่ตัดไป นักเรียนเอาศูนย์กลับมานักเรียนเอาศูนย์กลับมาอ่ะศูนย์กลับมา ศูนย์กลับมา นักเรียนไปเติมศูนย์ คำตอบคือ สิบห้าคูณสิบได้หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบ
สิบเจ็ดคูณสิบเท่ากับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อ่าเดี๋ยวถ้าครูบอกว่า อ่า เก้าสิบเก้าคูณสิบ ได้เท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบ
อ่าเก้าร้อยเก้าสิบถูกต้องเก่งมากเพราะว่าหนึ่งคูณเก้านักเรียนมองตัวนี้ก่อน มองตัวหนึ่งนะครับหนึ่งคูณเก้าสิบเก้าก็ได้เก้าสิบเก้าแล้วก็ไปเติมศูนย์ที่หลังก็เป็น
เก้าร้อยเก้าสิบ
เออง่ายง่ายเปล่าอย่างนี้ง่ายเปล่า
ค่ะ
มองด้วยตาเปล่าชัดเจนเลยนะไม่ต้องไปตั้งคูณกันแบบว่าถ้าเห็นว่าคูณด้วยสิบนักเรียน ใส่ได้เลยตัดตัวศูนย์ ถ้าสมมุติว่าอ่า แปดสิบไอ้แปดร้อยไอ้แปดสิบ แปดสิบแปดคูณด้วย หนึ่งร้อย นักเรียนหาคำตอบได้ไหม
แปดพันแปดร้อย
นะ อ่า แปดพันแปดร้อยนะครับเพราะเพราะอะไร นะครับตัว
เพราะว่าศูนย์มีสองตัวเราก็ต้องตัดศูนย์ออก
ใช่คูณตัวหน้าก่อนนะแปดสิบแปดคูณหนึ่งคือ
แปดสิบแป
ได้แปดสิบแปดถูกไหมแล้วก็เติมศูนย์สองตัวเห็นไหมก็จะได้แปดพันแปดสิบแปด
ด แปด
ตอนนี้มองด้วยตาเปล่านักเรียนพอรู้ไหมนะให้คูณตัวหน้าไปก่อน นะครับ ง่ายไหมอย่างนี้ง่ายไหม
ห้า
ง่ายนะครับนะเดี๋ยวครูออฟก็ให้ทำนะแบบฝึกหัดง่ายๆนะครับหน้าสองร้อยสี่สิบ
ครูค่ะไม่ต้อง
ห้านั่นแหละนะครับ
ไม่ต้องตั้งโจทย์
นะไม่ต้องตั้งโจทย์เลยเขียนไปเลยแต่อย่าเพิ่งทำตอนนี้ครูออฟจะอธิบายไปเลยทีเดียวนะครับอ่ะตอนนี้มีการคูณสองหลักคูณสองหลัก โจทย์มานะ นักเรียนเปิดหน้า สองร้อยสี่สิบเก้า
สองร้อยสี่สิบเก้าไง
นักเรียนเปิดหน้าที่สองร้อยสี่สิบเก้าอ่าโจทย์บอกว่า สิบสองคูณสิบสามเท่ากับ ใช่ไหมสิบสองคูณสิบสามใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อสิบสามคูณสิบสองโทษที อ่ะสิบสามคูณสิบสองนะครับได้เท่าไหร่เขียนวิธีทำ อ่าตั้งสิบสาม คูณกับสิบสอง ตอนนี้นะครับ คูณตัวไหนก่อนนักเรียน
ตัวหลัก
หลักอะไรก่อน
หลักหน่วย
หลักหน่วยเอาอะไรคูณกับอะไร
สองคูณกับสาม
อ่าสองคูณกับสาม สองคูณสามได้เท่าไหร่
ห ก
สองสามเป็นหกต่อไปคูณกับเลขอะไร
หนึ่ง
อ่าสองไปคูณกับเลขหนึ่งนะครับ สองไปคูณกับเลขหนึ่งสองคูณหนึ่งเป็น
สอง
สองอ่าสองคูณหนึ่งเป็นสองนะครับต่อไป นะครับเราคูณเอาอะไรมาคูณ
หนึ่งคูณสาม
หนึ่งคูณกับสามถูกไหมหนึ่งคูณสามได้
สา
ใส่ตรงไหนหลักหน่วยหรือหลักสิบ
ม ใส่ตรง หลักสิบ
อ่าหลักสิบนะครับเพราะคูณตรงกันนะเอาตัวคูณตัวแรกนะครับ
หกก็ดึง หกก็ดึงลงมา
เสร็จแล้ว หนึ่งคูณกับหนึ่งได้
หนึ่ง
หนึ่งนะครับ
หกก็ดึงลงมา
อ่าหกทำไมครับตอนนี้เราต้องเอามาบวกกันถูกไหมนะครับต้องเอามาบวกนะไม่ได้มาคูณกันต่อนะให้มาบวกกันต่อหกเป็นไงมีตัวบวกด้วยไหม
ดึงลงมา ไม่มี
ไม่มีให้ทำยังไง
ดึงลงมา
ให้ดึงลงมานะครับเป็นหก สามบวกสองเป็น
ห้า
ห้า หนึ่งมีตัวบวกด้วยไหม
ไม่มี
ไม่มีดึงลงมาเท่ากับ หนึ่งร้อย
ร้อยหก
ห้าสิบหกตอบ
หนึ่งร้อยห้าสิบหก
หนึ่งร้อย ห้า ห้าสิบหกนะครับอ่าต่อไปอ่าโจทย์อีกโจทย์หนึ่งดีกว่า ดูข้อหนึ่งในนั้นเลย นะครับดูข้อหนึ่งเลย อ่า นะครับนักเรียนอีกข้อหนึ่งหน้าสองร้อยห้าสิบเอ็ด
สองร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย
อ่าสองร้อยห้าสิบเอ็ด โจทย์มาสามสิบสองคูณอะไร
สามสิบสอง คูณสิบสี่
สามสิบสองคูณสิบสี่เท่ากับ
กรอบ
วิธีทำ อ่าตั้งสามสิบสอง คูณด้วยสิบสี่ เอาอะไรคูณกันก่อน
เอาสองกับสี่
เอาอะไรนะ
เอาสองกับสี่
อ่าเอาสองสี่คูณกับสองได้ไรสี่สองเป็น
แป ด
แปด นะตัวต่อไปเอาอะไรคูณกันอีก
สี
เอาอะไร
่
เอาสี่คูณกับอะไร
สาม
อ้าวสี่คูณกับสามสี่สามเป็น
สิบสอง
สิบสองใส่
สอ
สองทด
ง ไม่ทด
ทดไหม
ไม่ทด
ไม่ทดนะให้ใส่มาข้างหน้าเลยเพราะให้มันเป็นอยู่ในหลักร้อยถ้าจะทดมีตัวบวกด้วยไหม
ไม่มี
ไม่มีให้ทำไมดึงลงมาเลยนะครับอ่าต่อไป อะไรคูณกับอะไร
เอา เอาหนึ่งคูณกับสอง
เอาหนึ่งคูณกับสองนะครับหนึ่งคูณสองได้
สอง
สองใส่ในไหน
ใส่หลักสี่
ใส่หลักสิบหลักสองตรงนี้ใช่ไหมตรงสองใช่ไหมอ่าสอง
ใช่ค่ะ
นะครับต่อไปหนึ่งคูณกับอะไรเอง
หนึ่งคูณสาม
หนึ่งคูณสามหนึ่งคูณสามได้สามนะครับบวกกันได้ยังตอนนี้
ก็ได้สาม บวกได้แล้วค่ะ
อ่าแปดบวกกับอะไร
ดึงให้ดึงลงมา
อ่าแปดไม่มีตัวบวกให้ดึงลงมานะครับสองบวกสองเป็น
ให้ดึงลง สี่
สี่ นะครับสามบวกหนึ่งเป็น
สี่
สี่คำตอบคือ
สี่ร้อยแปด
อ่าตอบนะครับ สี่ร้อย สี่สิบแปด อ่าจบข้อหนึ่งนะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับและเดี๋ยวนักเรียนนะครับอ่าไปทำแบบฝึกหัดนะครับหน้า อ่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับสอง ทำสองร้อยสี่สิบห้าก่อนนะครับเขียนโจทย์เขียนโจทย์แล้วตอบเลยเขียนโจทย์แล้วตอบเลยแล้วก็มาทำแสดงวิธีทำนะครับ อ่าแสดงวิธีทำ หน้าสองร้อยห้าสิบเอ็ดตั้งแต่ข้อสองนะครับถึงข้อหกนะครับ โอเคนะ
โอเคค่ะ
อ่าโอเค
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากชมคลิปการสอนนะครับในห้องเรียนของ คุณครูนะครับเรื่องการคูณสองหลักกับสองหลักนะครับนักเรียนเข้าใจไหมครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนอ่าเปิดดูอีกรอบนึงหรือถ้ายังไม่เข้าใจอีกเปิดดูจนกว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับ นะครับและเดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้นะครับ นะแบบฝึกหัดการคูณจำนวนสองหลักกับสองหลักนะครับ หน้า สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสอง นะครับ นักเรียนเขียนตอบได้เลยนะครับ นักเรียนคูณกัน เสร็จแล้วนักเรียนเขียนคำตอบเลย เรียงมา สิบสอง ข้อนะครับ ส่วน หน้า สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ นักเรียนทำตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก นะครับ ในคลิปครูบรรยายผิดไปนะครับครูไปเอาตัวอย่างมานะครับ แล้วก็เขียนข้อ หนึ่ง นั้นนักเรียนทำข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ คุณครูขอจบการนำเสนอนะครับ วิธีการสอนนะครับในห้องเรียนนะครับ นะ การคูณ สอง หลักกับ สอง หลักนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเด็กๆ